นายวิวัฒน์เจริญฉ่ำผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 6 นางสาวนุจรินทร์อินปฐมผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์และชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อตรวจสอบการก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานหนองตมบนทางหลวงหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสักบริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลสว่างวัฒนา โดยนายชาญวิทย์จันทัพผู้อำนวยการแขวงการทางเพชรบูรณ์ที่ 2 บึงสามพัน นายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์ในอำเภอศรีเทพและนายโกวิทโลเกตเสถียรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสว่างวัฒนาได้ร่วมประชุมเพื่อรับทราบข้อมูลในเบื้องต้นณห้องประชุมเทศบาลตำบลสว่างวัฒนาก่อนลงตรวจสอบพื้นที่ก่อสร้างเบื้องต้นทราบว่าโครงการดังกล่าวก่อสร้างในปีงบประมาณ 2564 แล้วเสร็จมาประมาณเกือบ 2 ปีแต่ยังไม่สามารถใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ส่วนสาเหตุที่ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากมีน้ำท่วมขังในเส้นทางจราจรที่จุดกลับรถใต้สะพานตลอดทั้งปีทางราชการเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับผู้ใช้เส้นทางจึงได้ทำการปิดกั้นห้ามประชาชนใช้เส้นทางโดยเด็ดขาดนอกจากนั้นข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากการให้ข้อมูลของผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 2 บึงสามพันและเทศบาลตำบลสว่างวัฒนาโดยนายโกวิทโลเกตเสถียรนายกเทศมนตรียังพบอีกว่าการก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานดังกล่าวเป็นการเข้าใจว่าเป็นลำรางน้ำสาธารณะแต่ความจริงเป็นเพียงพื้นที่ลุ่มต่ำที่เอกชนไม่ได้ใช้ประโยชน์และยินยอมให้น้ำไหลผ่านเป็นการชั่วคราวซึ่งเป็นอีกปัญหาที่จะต้องตรวจสอบและแก้ไขต่อไป โดยประเด็นดังกล่าวเป็นข้อสังเกตที่ว่าก่อนที่จะทำการก่อสร้างไม่ได้มีการตรวจสอบพื้นที่หรือสอบถามข้างเคียงก่อนหรือไม่และแม้ว่าโครงการดังกล่าวแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 2 จะอ้างว่าเป็นการปรับปรุงเส้นทางเดิมไม่มีการขยายพื้นที่ไม่จำเป็นต้องทำประชาพิจารณ์แต่น่าจะมีการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นหรือสอบถามจากหน่วยงานในพื้นที่เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมา ซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าจุดดังกล่าวยังคงปิดกั้นไม่ให้ใช้งาน ซึ่งในวันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าจุดดังกล่าวยังคงปิดกั้นไม่ให้ใช้งานและยังมีน้ำท่วมขังเต็มพื้นที่แม้ว่าจะเป็นเดือนมีนาคมที่เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งซึ่งขัดกับข้อมูลเบื้องต้นที่แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 2 แจ้งว่าจากการเก็บสถิติของแขวงทางหลวงก่อนทำการก่อสร้างมีน้ำท่วมขังเพียง 1 เดือนต่อปีในฤดูน้ำหลากเท่านั้น ด้านนายวิวัฒน์เจริญฉ่ำผู้ช่วยปปช.ภาค 6 กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เป็นการตรวจสอบโครงการที่ใช้งบประมาณจำนวนมากแต่ไม่สามารถใช้งานได้ ในส่วนของภาค 6 พบในหลายพื้นที่ ก่อนหน้าก็จะเป็นที่จังหวัดพิจิตรและจะติดตามในทุกพื้นที่และทุกจังหวัด สำหรับจุดนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 2 ซึ่งใช้งบประมาณจำนวนกว่า 20 ล้านบาท แต่ไม่สามารถใช้งานได้ จึงร่วมกับหลายฝ่ายปรึกษาหารือและร่วมกันแก้ปัญหา และได้มอบหมายให้ผอ.สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้ติดตามความคืบหน้าและรายงานให้ทราบต่อไป นายชาญวิทย์จันทัพผู้อำนวยการแขวงการทางเพชรบูรณ์ที่ 2 บึงสามพัน กล่าวว่าในเบื้องต้นจะดำเนินการสูบน้ำออกจากพื้นที่ไปเก็บในคลองน้ำใกล้เคียงคาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาในระยะสั้นได้เพื่อให้จุดกลับรถดังกล่าวสามารถใช้งานได้ก่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ทางด้านนายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์นายอำเภอศรีเทพกล่าวว่าการแก้ปัญหาดังกล่าวได้มีการดำเนินการมาเป็นระยะเพียงแต่ในภาพรวมยังไม่ปรากฏผลในวันนี้นับว่าเป็นเรื่องดีที่ทุกฝ่ายได้มารวมกันอีกครั้งเพื่อแก้ปัญหาในระยะสั้น แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์สัญญาว่าจะแก้ไขให้ภายใน1 เดือนส่วนในระยะยาวก็คงจะต้องวางแผนและประสานงานกันต่อไปเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
งานปปช.ภาค 6 นะครับได้ร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์และก็ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รวมทั้ง สื่อมวลชนนะครับได้มาร่วมทำข่าวและก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีมีปัญหาการก่อสร้างจุดกลับรถของทางหลวงนะครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงที่ 2 ของเพชรบูรณ์นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการก่อสร้างใช้งบประมาณจำนวนมากสอบถามจากท่านผอ.แล้วงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างจำนวน 20 ล้านบาทเศษนะครับก็ปรากฏว่าไม่สามารถใช้การได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับมีน้ำท่วมขังไม่มีการสัญจร นะฮะในจุดกลับรถนี้เลยแต่อย่างใดนะครับก็มาพบท่านผอ.แขวงสอบถามถึงก่อนเริ่มเดินโครงการนะฮะได้มีการสำรวจมีการ ความคิดเห็นของในรูปแบบลักษณะประชาคมหรือไม่ ความคุ้มค่านะฮะความจำเป็นในการก่อสร้างการใช้งบประมาณจำนวนมากขนาดนี้มีการสำรวจหรือไม่อย่างไรนะครับก่อนจะก่อสร้างนะครับแล้วหลังจากก่อสร้างเสร็จแล้วท่านพบปัญหาตั้งแต่เมื่อไหร่ได้มีการแก้ไขอย่างไรเป็นรูปธรรมหรือไม่วันนี้ก็ได้มีการมาคุยกันนะครับมีทั้งท่านนายอำเภอนะและก็ทางทั้งเทศบาลที่อยู่หน้าเทศบาลเลยนะจุดกลับรถนี้ก็ได้มีการแก้ไขปัญหาร่วมกันแล้วก็มีการวางแผนทั้งในระยะสั้นระยะยาวจะมีการแก้ไขให้เป็นรูปธรรมนะครับและก็ทางสำนักงานปปช.ภาค 6เราโครงการลักษณะแบบนี้ มีก่อนที่พิจิตรก็มีมาแล้วนะครับและในหลายจังหวัดก็จะลงไปดูเหมือนกันนะฮะว่าลักษณะเช่นนี้มีทั่วไปใน9จังหวัดของภาค 6 หรือไม่นะครับต่อไปก็จะให้ทางท่านผอ.
สปจ.เพชรบูรณ์นะฮะมาลงมาดูแลว่า หลังจากมีการแก้ไขปัญหากันแล้วเนี่ยผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างไรนะครับ ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็ทางลอดจุดกลับรถที่หน้าเทศบาลสว่างวัฒนานะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง สาเหตุเนื่องมาจากว่าการระบายน้ำในเขตทางหลวงออกนอกพื้นที่ โดยปิดกั้นด้วยสภาพพื้นที่ที่มีโฉนดทำให้น้ำท่วมขังใต้สะพานนะฮะตอนก่อสร้างตอนเราสำรวจเนี่ยมันเป็นร่องน้ำที่ไม่มีการปิดกั้น แล้วก็ก่อสร้างเสร็จเปิดใช้ได้สักพักหนึ่งก็มีปัญหาว่าน้ำที่ลงในคลองเป็นน้ำเน่าเสีย ชาวบ้านสองข้างทางที่เป็นเจ้าของที่ดินก็เลยปิดกั้นทางน้ำ ปัญหาก็เลยเป็นน้ำท่วมมาตลอดแขวงเองไม่ได้นิ่งนอนใจก็จะแก้ปัญหาโดยการสร้างบ่อซำแล้วก็สูบน้ำในช่องทางวิ่งออกให้มาขังอยู่ในช่วงคลองซึ่งมีความกว้างประมาณ30 เมตรก็จะเริ่มดำเนินการแก้ไขเพื่อให้ช่องทางวิ่งทางลอดสองฝั่งเนี่ยใช้ได้โดยเร็วครับ
ครับในส่วนของอำเภอศรีเทพนะครับผมวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์ในอำเภอศรีเทพนะครับมาดูในพื้นที่นะครับอุโมงค์ลอดใต้สะพานนะครับในกรณีของรถนะครับและเกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วม ซึ่งวันนี้เนี่ยทางปปช.ภาค 6นะฮะรวมทั้งปปช.จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับทางแขวงการทางเพชรบูรณ์ที่2นะฮะรวมทั้งท่านนายกองค์เทศบาลตำบลสว่างวัฒนาและตัวผมเองฮะอำเภอศรีเทพเนี่ยได้ไปดูพื้นที่เพื่อหาทางแก้ปัญหากัน เราได้ประชุมกันนะครับ แล้วก็หาแนวทางนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ ซึ่งทางทุกฝ่ายนะฮะมีส่วนร่วมในการที่จะแก้ปัญหา โดยเฉพาะแขวงการทางเนี่ยหาโอกาสนะครับในการดำเนินการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราจะดำเนินการทั้งต้นน้ำไปทางกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ ซึ่งต้นน้ำเนี่ยก็จะให้ดำเนินการแก้ภายใน1 เดือน ซึ่งวันนี้ทางแขวงการทางทราบปัญหาหมดละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ดำเนินการประชุมกันอยู่เรื่อยนะครับ โดยเฉพาะทางจังหวัดเพชรบูรณ์โดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกิตคงเมืองนะฮะได้ให้ท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์เนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมาร่วมนะฮะในการประชุมแก้ปัญหา ซึ่งณวันนั้นน่ะเราก็คุยกันระดับหนึ่งละ แต่วันนี้เนี่ย ในส่วนของภาคส่วนทุกต่างๆนะฮะที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ดำเนินการกัน ซึ่งผลที่ได้มาเนี่ยก็เกิดประโยชน์กับประชาชนผู้สัญจรทุกๆคน โดยเฉพาะในเขตเทศบาลตำบลสองพัฒนาและผู้ที่เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราในวันนี้ ก็ดูนะครับว่าในวันนี้เนี่ยก็ผลที่ได้มานะครับในโอกาสที่จะเร็วๆนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนชาวศรีเทพครับ